บางข้าวพี่หน่อยต้องลงนิดนึง อะไรคะข้าวคลุกน้ำพริกกะปิแล้วก็มีไอ้ข้าวผัด มี
ขนมขนมหนูเอา
ลาบเอาอะไรคะ ข้าวผัด ข้าวผัด
เอาที่มีเนี่ย
ข้าวผัดทำไมยายค่ะยายเดี๋ยวหนูลูกนมที่หน่อยนม อ่ะแบ่งกัน
ไปแบ่งกันลูก
อันนี้ ผัดอะไร ครับระวังหกลูกระวังหกระวังหก
มีอะไรบ้าง
เนาะอันนี้ข้าวผัดให้เด็กหน่อย ก็จะมีข้าวคลุกน้ำพริกกะปิกับลาบค่ะ นมมาให้เด็กค่ะนมให้เด็ก เอาน้ำไปน้ำไปพี่เอาน้ำไปค่ะ น้ำค่ะค่ะ ข้าว
เข้าคิวเลยครับ
ค่ะ น้องหนูข้าวอะไรลูก ข้าวผัดเอาลาบ
เข้าคิวเลยเข้าคิวเลย จานวางก่อนดิ
ลาบพี่หน่อยนมมา
จานวางไว้ก่อน บัตรเขาส่งมาแล้ว
ส่งไป3 คนแล้วบัตรลูกด้วย
ถามคุยเขาเลยเนี่ยหัวหน้าศูนย์เนี่ยลิซ่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวบัตรสมาชิกมันไม่ได้ เรียกเอก
ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิหรือว่าข้าวลาบ ลาบนะคะ เอาข้าวอะไรคะ
เรียกอะไรที่โต๊ะสนุกอ่ะ
น้ำเอาแจกข้าว
ดูอนม
เอาข้าวผัดเอาผัดซีอิ๊วไปให้ลูกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูให้
เดี๋ยวเพราะว่าบัตรมันมาแล้ว
มาแล้วแต่ไม่รู้ไม่เกิดไม่ติดต่อกัน
ใครเป็นใคร
มีอะไรบ้างให้แก้วอยู่ร้าน
กะเพรา
หมดแล้ว
น้ำ
หน่อยรู้บัตรให้หน่อย
เดี๋ยวหาบัตรให้ค่ะดูบัตรให้
อันนี้นมของเด็กค่ะ
น้ำ
อะไรคะอะไรดีคะ
เอาลาบไหม หรือข้าวคลุกน้ำพริก อันนี้ลาบ เอาลาบ
เอาอะไรก็ได้
ขอให้มีของ
เอานมมาป่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามาอีกกล่องนึง นะคะแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรนี่หน่อยมาอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
มาในกล้องหน่อยค่ะอันนี้ป่วย
จ้าขอบคุณนะคะขอให้รวยๆนะคะ
มาเลยมานั่งซื้อข้าว หมดยางข้างในอ่ะ
อันนี้ข้าวไม่กิน
ค่ะลาบไก่
ลาบไก่
ข้าวกับลาบไก่นะคะ
คุณลุงคะ
ข้าวกับลาบไก่ค่ะลุงค่ะค่ะ
อะไรคะพี่อะไรคะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยแล้ว
เอาลาบไก่หรือเอาข้าวน้ำพริกกะปิคะ
น้ำพริกกะปิ
พี่หน่อยเอาน้ำอะไรไม่ต้องแต่งตัวเรียบร้อย จะได้กินสองอย่าง ลาบกับข้าวน้ำพริกกะปิค่ะค่ะ เคาะรถเลย อันถ่ายรูปไปหน่อย
พริกกะปิใช่อันพริกกะปิ
แป๊บหนึ่ง
พริกกะปิค่ะมีอยู่กันกี่คน
พริกกะปิกากบาทกากบาท
มีลาบไก่นะคะ
มาขอกล้องหน่อย นมพี่เอานมให้น้องยัง
พี่อะไรคะ พี่กะปิอร่อยมาก
ถ่ายเนี่ยถ่ายกับน้องเนี่ยถ่ายกับน้องเนี่ย
เนี่ยนมให้น้องกัน
หนูมานี่เนี่ยหนูมาป้าให้ตังค์เร็ว
ป้าคุณป้าอะไรคะพี่กะปิกับลาบค่ะ
อ่ะ
หนูป้าให้ตังค์เนี่ย
ไอ้ตังค์หนมแล้ว
มาตังค์เร็วตังค์กินนมเร็ว
ไอ้ตังค์แล้ว
อะไรดีคะ
นี่
ลาบลิซ่าลาบ
มาตังค์กินนม
สวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวสองคนเลยให้สองคนสวัสดีครับก่อน อ่ะหนูมายืนหันหลังด้วยกันเลยสองคนอ่ะ
สวัสดีครับก่อนแล้ว สวัสดีครับ
หันอ่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังไก่ลาบไก่ขอบคุณ
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ครับอะไรคะ
อ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เอามาลูกมาข้าวต่อข้าว
อะไรคะ อะไรดีคะกะปิไหม
ไก่
ลาบไก่ไหม
ลาบไก่ค่ะ
เอาน้ำไปแล้วค่ะน้ำไปแล้วค่ะอะไรดีคะ
อ่า
ครับ
อันนั้นน้ำข้าวน้ำพริกกะปิอันนี้ลาบไก่
อันนี้เอา
ค่ะได้ค่ะโอ้หนูมาแจก
อะไรคะ
จังเด็กกับ
แจกตังค์แจกตังค์เด็ก
ลาบไก่ค่ะเอาน้ำไปแล้วค่ะ
เอานมเอาก๋วยเตี๋ยวไปด้วยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอ้าว โอ้โหขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณค่า
น้ำหมด อะไรคะ
ถือดีๆถือนี่เออ
พริกกะปิลาบไก่ค่ะลิซ่าเดี๋ยวพี่เอาน้ำไป
เอาหนูเอา
ไหนเปิดรถเนาะ
โอ้ยายยายเอานมด้วยเอายาย ยายเอานมยายเอานมยายเอาข้าวอะไรดี
เด็กไม่ได้ตังค์เด็กเนี่ย
ข้าวน้ำพริกหรืออะไรคะเดี๋ยวตังก่อน
เอาอะไรนะ
แจกตังค์ก่อน
ขนมได้ยังลูกขนม
ลิซ่าน้ำหมดอยู่ไหน
น้ำหมดน้ำหมด
โอเคน้ำหมด
ผัดซีอิ๊วเอาผัดซีอิ๊วอ่ะก๋วยเตี๋ยว
อะไรดีคะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวให้ก๋วยเตี๋ยวให้นมให้ขนมตังค์แจกตังค์
ข้าวน้ำพริกข้าวน้ำพริก
อะไรดีคะ
เดี๋ยวเอาขนม
อันพี่ก็ลาบไก่ไป
ตัวเล็กได้ตังค์ยังน่ะ
เผ็ดยายกินเผ็ดได้ไหมไม่ได้ยายเอาผัดก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวผัดดี
ข้าวแล้วข้าวแล้ว
เอาข้าวผัดเอาข้าวผัด
ข้าวผัดนะยายอ่า
ได้
พอดีนอนอยู่
ค่ะ
ข้าวผัดไหน
นี่ข้าวผัดนี่ค่ะไข่ต้มมีกี่คนคะ
3 คน
อ่าโอเค
เอาหนูเอานมสุกอ่ะ
ไม่เก็บ ค่ะ
นม
ได้ค่ะได้